ท่านประธานที่เคารพ กระผมนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรี ก่อนอื่นกราบเรียนท่านประธานนะครับว่าที่มีการโต้แย้งในเรื่องของการเปิด หรือไม่เปิดเสียงในที่ประชุมแห่งนี้เนี่ย ทำความเข้าใจกับท่านสมาชิกที่ถามผมสักนิดนะครับว่า ไม่มีเรื่องอะไรต้องเกรงกลัวหรอกครับ แต่ว่าสภานี้ก็ควรจะมีบรรทัดฐาน มีมาตรฐาน กรณีที่เอาเสียง หรือเอกสาร หรืออะไรก็ตาม ซึ่งมีการพิสูจน์ว่ามีความเป็นเท็จ ทำขึ้นโดยใครกำลังควานหาอยู่เนี่ย และมาใช้ประโยชน์ในทางการเมือง ก็เป็นเรื่องที่แย่อยู่แล้ว กรณีที่สาระที่ปรากฏในเอกสารหรือในเสียงหรืออะไรก็ตาม ที่ทำเป็นเรื่องเท็จขึ้นมาเนี่ย แล้วส่งผลให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยในบ้านเมืองเนี่ย ยิ่งเป็นสิ่งที่แย่ยิ่งกว่า ผมถึงได้กราบเรียนท่านประธาน ตั้งแต่วันที่มีการพิจารณา งบประมาณ ว่าเมื่อพิสูจน์กันในเบื้องต้นเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเรายังเปิดเวทีเนี่ย มันก็มีว่าเราเป็นเหยื่อหรือเราสมคบกันการทำร้ายประเทศชาติบ้านเมือง วันนี้ผมก็มีคำตอบอยู่ในใจแล้วล่ะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนตอบนะครับ เอาสั้นๆก่อนก็คือว่า ผมก็ได้ฟัง ข้อความ3นาที42วินาทีที่ว่าเนี่ย ผมยืนยันได้ว่า มีข้อความหลายตอนเป็นเสียงผมแน่นอน และเป็นสาระสำคัญด้วย แต่ผมยังไม่สามารถที่จะไปพิสูจน์ได้ว่าเป็นเสียงของผมทั้งหมดหรือไม่ แต่ถามว่าเสียงที่เป็นเสียงของผมเนี่ยครับ ในข้อความที่สำคัญสำคัญเนี่ยครับ ถ้าท่านฟังและวิเคราะห์และรู้จักตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ย ท่านจะทราบทันทีเลยแหละครับว่าจุดมุ่งหมายและจิตใจของคนที่ทำคลิปนี้ เป็นอย่างไร ถามว่าที่ผมยืนยันว่าเป็นเสียงผมเนี่ยครับ พูดในโอกาสใด เสียงที่ผมค่อนข้างยืนยันได้ก็คือเป็นเสียงที่ผมใช้ในการออกรายการเชื่อมั่นประเทศไทยเมื่อวันที่19เมษายนและ26เมษายน ถามว่าที่ไหน ที่ทำเนียบรัฐบาล มีการบันทึกรายการ ถามว่าอยู่กับใครอยู่กับทีมข่าวช่อง11หรือทีมรายการที่เขาทำรายการเชื่อมั่นประเทศไทย ส่วนผู้ติดตามวอลเปเปอร์มีหรือไม่ผมจำไม่ได้ ท่านประธานที่เคารพครับ ตัวอย่างของการตัดต่อเนี่ยครับ ที่ผมยืนยันเนี่ยนะครับถามว่าผมยืนยันเนี่ย เพื่อให้เห็นภาพความเป็นจริงอย่างไร ก่อนอื่นต้องบอกว่าที่ท่านบอกว่าตัดต่อมาเหลือ6ช่วงได้สาระต่อเนื่อง ตัดเฉพาะเวลาที่ไม่มีผมไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เลยครับเป็นเท็จครับที่ท่านพูดเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยครับเป็นการเอาคำพูดของผมในรายการ2รายการเป็นหลัก มาเรียบเรียงใหม่ ที่จริงสาระไม่ได้อยู่แล้วล่ะครับเพราะว่า เริ่มต้นจากการพูดถึงเหตุการณ์ที่กระทรวงมหาดไทยเล่าเสร็จเรียบร้อยแล้วไปพูดถึงว่าการจะประกาศใช้พรก.อย่างไรให้มีความชอบธรรม หลังเหตุการณ์มหาดไทยเนี่ยพรก.มันประกาศใช้ไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นโดยเนื้อหาสาระมันก็ไม่ใช่อยู่แล้ว นั่นประการหนึ่งแหละครับ ประการที่สองครับผมเอาตัวอย่างเดียวก่อนก็ได้นะครับ ประเด็นที่ผมก็มีความรู้สึกกังวลมาก ก็คือข้อความที่ท่านอ่านเมื่อสักครู่เนี่ยครับว่า ผมกำลังขอให้ ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องปฏิบัติการใช้ความรุนแรงในทุกรูปแบบกับผู้ชุมนุมนะครับ คำว่าใช้ความรุนแรงในทุกรูปแบบเป็นเสียงผมครับ เกิดขึ้น ในรายการเชื่อมั่นประเทศไทยวันที่ 26 เมษายน 2552 นาทีที่ 3 วินาทีที่ 28 ครับ ผมพูดต่อเนื่องมานะครับจากก่อนหน้านี้ ผมบอกว่าทุกมาตรการที่ใช้ นั้นเนี่ยหนึ่งต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ ปฏิบัติการทุกครั้งก็จะมีสื่อสารมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศอยู่ด้วยและสองคือว่า พึงหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ ผู้ที่ทำคลิปนี้ ตัดเฉพาะถ้อยคำว่าใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบแล้วก็มาต่อกับข้อความอื่น ถามว่าผมมีเหตุผลที่จะเชื่อนั้นอย่างไร ก็ตอบว่าตลอดระยะเวลา3 นาที 42 วินาทีเนี่ยครับ ผมให้คนไปดู ถอดเทปการบันทึกรายการ2 ครั้ง แล้วก็เอาถ้อยคำที่เหมือนกัน มาดู แล้วก็จะเห็นว่าเป็นการเรียบเรียงถ้อยคำเหล่านี้ใหม่ทั้งสิ้น แต่ว่าอาจจะมีบางข้อความซึ่งผมยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นเสียงผมเพราะว่า ถ้าเป็นการตัดต่อก็จะเป็นการตัดต่อแบบละเอียดมากเช่นคำว่าผู้คำว่ารับคำว่าสถานการณ์คำว่าอะไรอย่างนี้แต่เอาประเด็นแรกก่อนใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบนั้นมาจากข้อความที่ผมพูดว่าพึงหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงในทุกรูปแบบ ถามว่า ผมพูดลอยๆเพียงแต่ว่าถ้อยคำเหมือนกัน อาจจะไปพูดอีกครั้งเป็นไปได้ครับ แต่ ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยครับ การพูดแต่ละครั้งเนี่ยครับ ถ้าแตกออกมาเป็นคลื่นเสียงแล้วเนี่ยครับโอกาสที่เหมือนกันเนี่ย จะน้อยมาก ข้อความเดียวกันเนี่ยครับพูดสองครั้งและโดยเฉพาะถ้าพูดต่างสถานที่เนี่ยครับคลื่นเสียงที่ออกมาเนี่ยจะไม่เหมือนกันผมก็เลยขอให้ทีมงานลองไปเอาคลื่นเสียงของทั้งคลิป และคลื่นเสียงของรายการเชื่อมั่นประเทศไทยมาเทียบเคียงในถ้อยคำที่เหมือนกันซึ่งผมยกเพียงตัวอย่างเดียวก่อนนะครับใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบเนี่ย มันออกมาเหมือนกันครับ หน้าตาคลื่นเสียงที่เขาเปรียบเทียบ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ พูดสองครั้งเนี่ยครับ มันจะไม่เหมือนกันอย่างนี้ครับ ผมจึงกราบเรียนว่าเพียงแค่ตัวอย่างแรกในท่านก็จะเห็นนะครับ ว่าคนที่ทำเนี่ย จงใจบิดเบือน จงใจ ให้เป็นเรื่องเท็จ จงใจที่จะใส่ร้ายผม จงใจที่จะทำให้คนเข้าใจผิดในตัวผมและก่อให้เกิดความวุ่นวาย ไม่เป็นสิ่งที่พึงจะมาใช้ในนี้เลยครับ แล้วก็ข้อความที่ท่านจะสงสัยอีกนะครับผมยกตัวอย่างอีกข้อความหนึ่งก็ได้ครับ ที่บอกว่าให้ไปปิดสถานีวิทยุโทรทัศน์วิทยุกระจายเสียงเนี่ยครับ เสียงผมครับ ผมพูดเมื่อวันที่19เมษายนรายการเชื่อมั่นประเทศไทยสถานที่เดียวกันเนี่ยแหละครับ ผมใช้คำว่า ผมทราบดีว่าขณะนี้พี่น้องประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลอาจจะเข้าใจว่ามีการไปปิดสถานีวิทยุโทรทัศน์วิทยุกระจายเสียง ผู้ตัดต่อคลิปก็ตัดเฉพาะคำว่าไปปิดสถานีวิทยุโทรทัศน์วิทยุกระจายเสียงและมาต่อกับข้อความอื่น ท่านประธานที่เคารพครับ มีหมดแล้วครับไอ้6ประเด็นของท่านเนี่ยฮะ ถ้อยคำทั้งหลายตรวจสอบคลื่นเสียงแล้ว หลักมาจาก2รายการนี้ ผมยอมรับว่ายังไม่ใช่ทุกคำพูดแหละครับที่ผมจะกล้าบอกว่าเป็นคำพูดผมจาก2รายการนี้แต่ตัวหลักๆเนี่ยที่เป็นปัญหาเนี่ยครับ ใช้ความรุนแรงปิดสถานีสร้างสถานการณ์เนี่ยตรวจสอบคลื่นเสียงหมดแล้วตัดต่อมาจากตรงนั้น ผมว่าจบได้แล้วครับอย่าให้ไร้สาระมากไปกว่านี้จะผิดข้อบังคับจริงๆครับ